ได้แล้วครับ หมานหมานหมาน ผมเห็นรอยเขาอยู่ เอ๊ะมันจะ ปลดยังไงเนี่ย เขา ครับวันนี้ครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ครับวันนี้ก็วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาดูเขาครับ มาดูทุ่งนายามเช้าครับ ตอนเช้าอากาศสดชื่นนะครับ อากาศเย็นดีครับผม เดินมาเที่ยวทุ่งนานี่แหละครับ เขาก็กำลังแก่นะครับ ยามบ่วงนะครับผมดักบ่วงหนูให้ได้ <laughs> ยามมาหลายวันแล้วครับแต่ไม่ติดนะครับ หนูเขารูบ่วงครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็มันดูอีกครับเผื่อเขาติดครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูเลยครับไปครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าสวยๆครับนู่นครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ สวยงามครับ นี่ก็จะเป็นเขานะครับเขาก็เริ่มเหลืองแล้วครับ อันนี้ก็เหลืองมากแล้วครับ อันนี้เหลืองมากพร้อมเกี่ยวแล้วครับอันนี้ แต่ก็ต้องรอนะครับ รอพวกที่ยังไม่แก่ครับ รอพวกนี้ครับรอเกี่ยวพร้อมกันครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูบ่วงครับนู้นครับอยู่นู้นครับ น้ำก็ยังไม่แห้งนะครับนี่ เขาก็แก่เหลืองเหลืองเลย แต่น้ำยังไม่ทันแห้งเลยครับ ลอยน้ำแห้งก่อนเกี่ยวจะจะแห้งไหมไปดูดู ไปดูดูครับ สำหรับอันนี้เขาเกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวเมื่อวานนี่ครับนี่ ในหนองนี่ สงสัยไม่ติดหรอกครับไอ้หลงดูแล้ว นี่ครับผมใส่บ่วงไว้แถวนี้ ไม่ติดนะครับ นี่ครับบ่วง ไม่ซูนเลยแหละ <laughs> โคตรรูเลยหนูนี่ หนูตัวนี้โคตรรูครับรูจริงๆ อืมอืมติดเลย ดักบ่วงแล้วเขาจะไม่วิ่งเลย สุดยอดจริงๆ ครับเขากำลังเหลืองเลยนะครับ บ่วงผมก็ดักไว้แถวนี้แหละครับ สามสี่ขั้นนี่สองสามขั้น <coughs> นี่ครับบ่วงครับ ไม่มี ติด เป็นไงเนาะ ส่วนมากจะมีแต่ตัวลูก แถวนี้แถวนี้สองคันหรือเปล่า ในบ่วงที่ไหน ผมว่าผมดักอยู่แถวนี้นะ เย็น เดี๋ยว ขอหน่อยไปหน่อย อืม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 เอาแล้วเอาแล้วอะไรติดครับ นี่ครับบ่วง อืมอืม ตัวอะไรติด ติดเลยโอ้ยหนูครับ หนูตัวใหญ่ครับนี่ ใหญ่ครับใหญ่นี่ตายเลย <coughs> ตายเลยครับ ตายเลยครับ ได้แล้วครับ หมานหมานหมาน ผมเห็นรอยเขาอยู่ ปลดยังไงเนี่ย เขา หางขาดเลย เอาพันครับ จะปลดออกยังไง เนี่ย เดี๋ยวปลดก่อนครับ
ไหน
นี่ ตายเลย เอาขาดนั่นแหละ นี่นี่นี่ ใหญ่อยู่
อืมเฮ้ย ท้องโป่งเลย
มันติดแต่เป็นไรต้องคำมันวะ ยังไม่เป็นไรหรอก ถึงตายนี่นะเล่นอยู่ เดินไปตรงกันรู้แล้วเดินตรงปวกนั่นแหละ บางทีมันติดตายแบบนี้มันเองไม่เห็นนะ
พวกไหน
พวกข้างเดินนั่นแหละ
อืม
ไม่จะไปดูตรงนี้เลย
ไปดูทัว
เห็นรอยตีนมันนะผมเลยใส่ละ ใส่ฟางนะ นี่เลย ตรงด้าไปอย่างนี้เลยเนาะ
อืม มีเนี่ย ทำไมก็ดะเรื่อยยาก็ดะไปเรื่อยเองเดินบ่อยตั้งก็ตลอดเองมัน อืมใหญ่คัน
พอมีแต้มก็พอมีแต้ม ไปครับเดี๋ยวไปดูฝั่งน้องนู้นดีครับสองคัน
มีคน คนตัดหญ้า ไม่หวังอนาคตเลย เผื่อเองจะได้เกี่ยวได้อะไรก็ตัดให้มันต่ำกว่านี้สักหน่อย มันเนียนเนียน
มันเหม็นจาง
เออ ไม่หวังอนาคตเลยดูว่ะ เกี่ยวเองก็ได้เกี่ยวไหมล่ะ
จางเขาตัดเลยนี่นะ
ก็ทำให้มัน เนียนเนียนเนี่ยตัดสูงยาวกันนี่ โอ้
นี่พอตายแล้วมาจุดไว้ซะ จุดให้มันหลัดไม้นะ
อยู่อ่ะ
มันมาจุดก็คือเก่าเลย
ตัดแหน่
ทีหลังตัดไม่ได้ดิ
นี่
มันมีเสวยนะ
ก็ดูอ่ะยังเงี้ย เอาไว้ยังไงตัดให้มันเนียนเนียนเป็นเปียนเป็นหนาเป็นหนาไป ดูอ่ะ กลัวแต่เครื่องเสีย กลัวแต่ใบเสีย เจ้าของเกี่ยวเองเอางัวเกี่ยวเองมัน ไหนจะทำให้มัน คือๆสัก ขนาดเขาจ้างนั่น
ไปขายให้ดิวสี่สิบบาทมันเอาไหม
จ้าเสีย ก็ขายมันเถอะมันชอบกิน
มันรู้ทำน้อยพวกนี้
อืม
รู้จักอ่อมรู้จักอะไรเองไม่รู้เองยังมาแค่ ย่าง
ออมออมก็อร่อยดีถ้าทำเป็น
ก็นั่นเลย ดิวมันทำเป็น
ทำไม่เป็น
นี่นะ
เอง
อ่อมใส่ดีอำลำเหมือนมั้ยล่ะ
อืม
ใส่ยอดสะเดาอำลำเลย
คนทำเป็นก็อร่อยจริงๆเนี่ยเขาทำเล่นๆเร็วๆทำแป๊บเดียวดิ
นั่นเลย นั่นแหละ
แต่มันอร่อย
ผมมาทำอ่อมไม่เป็น ทำแล้วกลัวกินไม่ได้ โอ้ยหลัดเลยไว้เขาเถอะหมูเขาแก่แล้วไอ้นายเอ้ย
โอ้ยไม่ต้องเลี้ยงมันดอก นี่แหละดีๆได้ไปล้วง
เนี่ยผมดักไว้ตรงนี้ มันบวง ยังไม่มาหรอก รูมันหลางยังไงนะโอ๊ย
นู่นน่ะบนกล้วยไม้นู่นน่ะ
ก็นี่ดาคันหนึ่ง โอ้มันที่ไม่มาตรงนี้นี่
หืม
อืม ดูผมถอนไปเลยวะ นี่ นี่มาไม่เห็นแล้ว สองคันนี่แหละ
นู่นน่ะนู่นน่ะตรงนู่นน่ะ
ไหน
เฮ้ยเห็นไหม เดินมาทุกวันยังไม่เห็นนี่
เอาบ่วงมันดักดิ เดี๋ยวนี่นี่
อืมไปอีก มีไกลมันไปอีก
ก็นี้มันต้องซักทางเดินมันนี่
เออทางดักมันเงี้ยอยู่ตรงบนมีที่ไกลมัน
นี่นะ
นั่นข้างหลังน่ะ นั่น
เอออยู่นี่จริงเดี๋ยว ต้องมาดักทางนี้
เออ
โอ้ย เต็มเลย
อืม
เดี๋ยวไปเอาบ่วงก่อน บ่วงท้องกันมันมาดักนี่
ด้วยใหม่ๆ
วันนี้หมานอยู่ครับหมานหนึ่งแต้ม นี่ไม้ไม้ครับมาดักไว้แล้วครับ นี่ครับบ่วง นะครับ รอยขุยใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ขุย ใหม่เอี่ยมเลย รูใหม่เอี่ยมเลยทำรูใหม่ๆครับนี่ รอยวิ่งเป็นเทือกนี่ครับบ่วง ไอ้นี่ครับบ่วง ไม้นี่สองคันนะครับดักไว้สองคันนั่นครับคันหนึ่ง นี่คันหนึ่งครับ เดี๋ยวมาคอยลุ้นพวกนี้ครับ พวกนี้มีลุ้นครับ ปลาขาวนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นพวกนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็มาหนึ่งเต็มนะครับเช้านี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้เกษตรข้างบ้าน channel นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ